いい子にしてなさい。
倒せば帰れる。一心不乱、さすれば必中。ああ、まったく見くびられたもんだ。あっちゃー、それだと当直には出れないかもですね。でもしょうがないですよね。困ってる人をほっとけないんで。
กูหลับตาฟังยังไงก็ใช่ อาซาบะ Harumasa ตัวละครสายโจมตีรุนแรงหรือสาย ดี พี เอส เอาเฮ้ยพี่แล้ว miyabi ผมอะไม่ทำ miyabi ก่อนวะมึงใจเย็นไอสลัดผักลายนั้นค่าตัวมันแพงยังไม่ว่างออกกล้องตอนนี้ขอเอาตัวละครไม่คิดค่าตัวก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าอาซาบะ Harumasa เป็นตัวละคร limited ตัวแรกของเกมที่แจกฟรีเช็ดเคแจกฟรีว่ะใครที่มาเล่น patch หนึ่งจุดสี่ ทุกคนมีทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างแน่นอนโอ้โหสุดยอดจริงๆพี่มันแจกฟรีจริงๆว่ะแต่ว่าผมติดปัญหาอย่างนึงอะมึงแม่งติดปัญหาตลอดเลยมึงมีอะไรว่ามาเออตัวละครเนี้ยมาเล่นไงพี่ ฮ่าฮ่าฮ่าถามว่าตัวละครนี้มันเล่นยังไงอย่างนั้นเหรอ เออวะเล่นไงวะจริงอยู่ว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครแจกฟรีที่ทุกคนนั้นต้องมีอยู่แล้วถ้าคุณเข้ามาเล่นช่วง patch หนึ่งจุดสี่ นะ patch ในอนาคตที่เหลือหลัง patch หนึ่งจุดสี่ แล้วเนี่ยอาจจะไม่มีให้แจกแล้วก็เป็นได้ผมเชื่อเลยว่าคนที่อยากเล่นพี่แกเนี่ยจะต้องเกิดคำถามว่าตัวละครเนี่ยมันเล่นยังไงเพราะ Harumasa เป็นตัวละครที่มันเล่นไม่ง่ายเลยนะคือถ้าเข้าใจความสามารถเฉยๆอ่ะมันเข้าใจได้แต่ฝีมือเนี่ยถึงหรือเปล่าตัวละครตัวเนี้ยวงเล็บไว้สักนิดนึงเป็นตัวละครที่เข้าใจไม่ยากแต่เน้นฝีมือในระดับหนึ่งต้องใช้เวลาฝึกสักพักหนึ่งแล้วถ้าคุณเล่น Harumasa เป็นเมื่อไหร่แล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่า Harumasa จะเป็นตัวละครที่เล่นสนุกโคตรๆเลยบอกให้แม่งเล่นมันชิบหายคือตอนนี้พี่แกเนี่ยผมให้เป็นตัวละครที่เล่นโคตรสนุกที่สุดสำหรับเกมนี้เลยถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากอยู่ <laughs> คือโอ้โหเล่นทีนี่คือเม้มปากทีอะแต่ว่าโคตรมันเลยครับทำความเข้าใจและฝึกเล่นตัวละครไปสักพักเนี่ย Harumasa จะเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากๆเลยครับผมรับประกันพี่คะดิฉันอยากเล่นตัวละครนี้ให้เป็นค่ะอุตส่าห์เป็นผู้ชายสุดหล่อคนที่สองของเกมเลยนะคะเพื่อผู้ชายดิฉันทำได้ทุกอย่างค่ะอื้อหือหล่อนครับเสียมึงตอแหลมากเลยอีห่า ในเมื่อหล่อนพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยกูเข้าเนื้อหา gameplay เลยแล้วกันกูไปแบบ speedrun เช่นเดิมยืนบื้ออะไรเปลี่ยนฉากสิวะสำหรับตัวละครอาซาบะ Harumasa เนี่ยผมว่าแม่งโคตรโอเลยตัวละครมันโอเคใช่ปะโอเด้เพื่อน
เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักว่า
คือตัวละครตัวไหนที่ใส่ผ้าโพกหัวนี่คือแม่งเป็นหมดอะสำหรับอาซาบะ Harumasa ผมบอกไปแล้วว่าเป็นตัวละครที่เล่นไม่ง่ายคือแม่งใช้ฝีมือจริงๆไอตัวนี้มันไม่ใช่ตัวละครที่จะสามารถกด skill ชิวๆโง่ๆได้ถึงจะพูด skill การเล่นให้มันเข้าใจได้ง่ายก็เถอะแต่บักพีเสดิร์ดคนนี้เนี่ยมันต้องใช้ฝีมือการเล่นสักนิดนึงเข้าใจสกง skill อะไรแล้วเนี่ยอยู่ที่พวกท่านแล้วละครับว่าคุณจะกด skill combo เป๊ะขนาดไหนมันเล่นไม่ลิงเหมือน miyabi ได้เวลาดูแอนิเมชันตัวละครสักหน่อยแม่ไอหมอนี่มันคือซีแอคแทวะเดี๋ยวนี้ class archer เนี่ยมันสายระยะประชิดแล้วเหรอวะธนงธนูอะไรยิงไกลไร้สาระเข้าไปจูบหน้ามอนแล้วก็ฟันคอขาดเลยจะดีกว่าโอเคขอเริ่มต้นพูดถึงการโจมตีปกติของพี่แกกันก่อนเลยการโจมตีปกติของ Harumasa นั้นจะเป็นการยิงธนูถึงห้าครั้งซึ่งครั้งที่ห้าเนี่ย Harumasa จะทำการดีดตัวยิงออกไป และเขาจะทิ้งลูกแก้วไฟฟ้าออกมาในสนามออกมาสองลูกโดยลูกแก้วไฟฟ้าเนี่ย Harumasa จะสามารถเสกออกมาได้สูงสุดถึงหกลูกโปรดจำเอาไว้ไอ้ลูกแก้วที่อยู่ในสนามเนี่ยมันคือ skill หาแดกของพี่แกเลยสมมติถ้าลูกแก้วไฟฟ้าอยู่ในสนามถึงหกลูกด้วยกันเนี่ยให้คุณนั้นกดโจมตีปกติแบบค้างน้องพิสเดอร์จะทำการเล็งธนูไปที่มอนกดยิงปุ๊บแล้วคุณกดโจมตีอีกทีเนี่ยเขาจะทำการพุ่งไปหา monster อย่างรวดเร็วซึ่งท่านี้นี่แหละครับคือท่าทำมาหาแดกของบักหำพิสเดิร์ดคนนี้บักหำพิสเดิร์ด <laughs> เรียกชื่อให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอวะเวลาเรามีลูกแก้วไฟฟ้าอยู่ในสนามแล้วเนี่ยแล้วคุณกดค้างเป็นการง้างธนูไปที่มอนแล้วยิงปุ๊บมอนจะติดสถานะ X Mark จากการถูกยิงค้างของ Harumasa คุณจะสังเกตว่าตัวมอนนั้นจะมีสัญลักษณ์เล็งเป้าไว้อยู่นั่นแหละครับสถานะ X Mark สึหลังจากที่ Harumasa ยิงมอนแล้วมอนติด mark เอาไว้แล้วเนี่ยกดโจมตีปกติอีกครั้งเนี่ยเขาจะทำการพุ่งไปหามอนที่ถูก mark เอาไว้แล้วเปลี่ยนโหมดเป็นสายตีระยะประชิดเข้าไปฟันกระโปกมอนถึง สามสี่ ทีจาก archer กลายเป็นสาย assassin คลีท่าระยะประชิดนี่แหละครับคือท่า damage หลักของ Harumasa วิธีการเล่นคือเสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดหกลูกพอครบหกลูกแล้วให้กดชาร์จยิงเป็นการ mark ศัตรูพอยิง mark ไปแล้วเนี่ยกดโจมตีปกติเป็นการพุ่งเข้าไปหามอนแล้วก็ฟัน
Sing, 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 sing.
จนกว่า Harumasa จะกระโดดออกมาแล้วก็วนอย่างนี้แหละครับก็วนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละครับแค่นั้นขอแค่ในสนามเนี่ยมีลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดหกลูกแล้วกดชาร์จยิงใส่มอนคุณก็สามารถใช้ท่าระยะประชิดได้แล้วครับผมมีแค่นี้แหละการเล่นโอ้เพ่ฟังแล้วมันก็ไม่น่าจะเล่นยากเลยนี่บอกแล้วอธิบายวิธีการเล่นของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันดูไม่น่าจะยากแต่ step combo เนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันกุญแจสำคัญในการใช้ท่าระยะประชิดเนี่ยคือการเสกลูกแก้วไฟฟ้าออกมาในสนามทั้งหมดหกลูกใช่ไหมถึงจะสามารถใช้ท่าระยะประชิดได้แล้ววิธีการเสกลูกแก้วไฟฟ้าออกมาในสนามเนี่ยมีวิธีอะไรบ้างมันจะมีอยู่ห้าวิธีด้วยกันในการเสกลูกแก้วออกมาในสนามขอเริ่มที่วิธีแรกก่อนเลยเป็นวิธีที่ basic basic หน่อยนึงก็คือการยิงปกติถึงฮิตที่ห้าพอยิงฮิตที่ห้าแล้วเนี่ย Harumasa จะเสกลูกแก้วไฟฟ้าออกมาสองลูกตีปกติเสกได้แค่สองลูกเท่านั้นเอาพี่แต่ผมอยากได้วิธีเสกออกมาหกลูกพร้อมกันอ่ะมีวิธีไหมอ่ะอย่าเพิ่งขัดกูกำลังจะพูดอยู่เลยอยากได้วิธีเสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดหกลูกพร้อมกันใช่ไหมสี่วิธีที่เหลือนี่เลยวิธีที่สองการกด skill แบบพิเศษหากกด skill แบบพิเศษพิเศษนั้นจะทำการเสกลูกแก้วไฟฟ้าออกมาทั้งหมดหกลูกเสกปุ๊บชาร์จยิงใส่มอนเข้าไปจูบหน้ามอนได้เลยส่วนวิธีที่สามก็คือ skill ต่อเนื่องเวลามอน stun แล้วถึงช่วง skill ต่อเนื่องของเราแล้วเนี่ยพอสลับไปเป็น Harumasa พี่แกจะยิงธนูออกไปแล้วก็เสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดหกลูกด้วยกันระหว่างที่สลับตัวไปเป็น Harumasa อยู่เนี่ยให้คุณเตรียมตัวกดค้างไว้ได้เลยมันไม่เข้าไปฟันแบบอัตโนมัติหรอกครับคุณต้องกดอะไรด้วยตัวเองสลับไปเป็น Harumasa ปุ๊บเนี่ยคุณเตรียมตัวชาร์จยิงแล้วก็เตรียมพร้อมฟันชิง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 ไว้ได้เลยส่วนวิธีที่สี่การใช้ skill ต่อเนื่องตามด้วยการโจมตีปกติฮิตที่ห้าวิธีนี้เนี่ยต้องตั้งใจดูสักนิดนึงหลังจากที่เราใช้ skill ต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือใช้วิธีที่สามนั่นแหละคุณใช้ skill ต่อเนื่องแล้วก็ชาร์จยิงพุ่งเข้าไปฟันชิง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 เสร็จจากนั้น Harumasa ก็จะกระโดดถอยหลังยิงฮิตที่ห้าออกมา จังหวะนี้นี่แหละพี่แกจะสามารถเสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมด หก ลูกด้วยกัน เอางงไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกัน คือการโจมตีปกติฮิตที่ห้าเนี่ยหลังจากเราทำให้มอน stun แล้วใช้สกิลต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยครั้งที่ห้าของการโจมตีปกติเนี่ยมันจะสามารถเสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดหกลูกได้ก็ผมมันจะเสกได้ก็ต่อเมื่อช่วงใช้สกิลต่อเนื่องตอนมอน stun นะอธิบายช้าๆพร้อมภาพ slow motion ให้ดูแล้วเนี่ยมึงเข้าใจบอน้องเบาโอ้ยเข้าใจแล้วครับพี่ทำไมต้องดุขนาดนั้นด้วยวะมึงคนใสวะบักฮาเนี่ยไหมเอาเฮ้ยมึงด่ากู ส่วนวิธีสุดท้ายอันนี้เป็นวิธีส่วนเสริมสักนิดนึงไม่มีอะไรมากเลยครับก็คือการแปะสถานะ anomaly ธาตุอะไรก็ได้หากศัตรูถูกแปะสถานะธาตุ anomaly จะสามารถเสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดหกลูกได้ก็ผมวิธีนี้เนี่ยเหมือนเป็นวิธีของแถมอารมณ์เหมือนเสกกระสุนสำรองออกมาและนี่ก็คือวิธีการเสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดห้าวิธีด้วยกันเพื่อที่จะสามารถชาร์จยิงแล้วเปลี่ยนเป็นโหมด
Sing, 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 sing.
อ่ะผมขอวกกลับไปที่สกิลแบบพิเศษกันก่อนกูลืมพูดอธิบายสกิลวกกลับมาแป๊บนึงเคยพูดไปแล้วว่ากดใช้สกิลแบบพิเศษ Harumasa จะทำการยิงศัตรูแล้วก็เสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดหกลูกด้วยกันถ้าคุณกดสกิลแบบแตะเฉยๆเนี่ยพี่แกจะเสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดหกลูกด้วยกันเฉยๆแล้วคุณต้องกดชาร์จยิงเองเพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดระยะประชิดได้ใช่ไหมแต่แต่แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะเสียเวลากดชาร์จยิงแล้วก็คุณอยากจะกดสกิลแล้วก็เสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดหกลูกแล้วก็พุ่งเข้าไปฟันมอนโดยที่ไม่จำเป็นต้องกดชาร์จยิงใช่ไหมถ้าอยากได้วิธีแบบนั้นแล้วก็มีแน่นอนครับผมก็คือการกดสกิลแบบค้างการกดสกิลค้างเนี่ยพี่แกจะทำการแปะ mark ให้กับศัตรูแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่จำเป็นต้องกดชาร์จยิงครับผมจังหวะที่ Harumasa ถอยหลังยิงปุ๊บมอนก็ติดสถานะ X Mark สึเรียบร้อยแล้วเวลาคุณกดสกิลค้างพอถึงช่วงจังหวะที่ Harumasa ถอยหลังยิงปุ๊บและคุณกดโจมตีปกติพี่แกก็จะสามารถพุ่งเข้าไปฟันไข่มอนได้แล้วครับเพียงแค่คุณกดสกิลค้างคุณก็ไม่ต้องกดชาร์จยิงให้เสียเวลาแล้วเออคือมึงดูหมกมุ่นกับไข่มอนมากเลยนะมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ยหมกมุ่นอะไรกูพูดเอาฮาเฉยๆลูกพี่อย่ามาขัดไปเป็นตากล้องไป ต่อต่อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จังหวะกดสกิลเนี่ยถ้าคุณไม่อยากกดง้างธนูนะคุณสามารถกดสกิลค้างจังหวะที่ Harumasa ถอยหลังยิงปุ๊บคุณกดโจมตีปกติพี่แกก็จะ slash พุ่งเข้าไปฟันได้แหละครับอ๋ออย่าลืมต้องใส่เอฟเฟกต์
Sing, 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 sing.
คนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่กูชอบใส่เอฟเฟกต์นี้ให้กับพี่แกมันฮาดี
Sing.
ต่อไปมาดูที่ passive สกิลหลักของเขากัน buff passive เหมาะกับสาย ดี พี เอส ทุกๆ ครั้งที่เราพุ่งโจมตีเนี่ยจะมี crit rate เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้เมื่อเราพุ่งโจมตีฟันฉับฉับฉับแล้วถ้าฟันเนี่ยเกิด critical ขึ้นมา เราจะได้รับ buff damage critical เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์โอ้โห เช็ดเค buff damage critical ขนาดนี้ ฟันทีปืนใหญ่นิวโออาร์มสตองเจสอาร์มตองของมอนที่กับขาด <laughs> เกี่ยวเฮียอะไรวะ passive หลักไม่มีอะไรมากไอ้ท่าพุ่งเข้าไปฟันเนี่ยได้ critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ crit damage เพิ่มขึ้น จุดที่ผมชอบของ passive เนี่ยคงจะเป็นได้ crit rate เพิ่มขึ้น ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปฟรีๆถือว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยทำ crit rate ง่ายขึ้นมานิดนึงต่อไปมาดูที่ความสามารถเพิ่มเติมหรือ buff การจัดทีมของตัวละครนั่นเองถ้าตัวละครในทีมของ Harumasa เป็นตัวละครสาย stun หรือตัวละครที่เป็นสายธาตุผิดปกติเอ้ยรอบนี้ไม่มี buff เกี่ยวกับฝ่ายตัวเองเลยเว้ยมาแปลกถ้าเราเอา Harumasa ไปอยู่ในทีมที่มีตัวละครสาย stun และสายธาตุผิดปกติเมื่อ Harumasa โจมตีมอนที่ติด stun หรือติด anomaly เราจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหฟันมอนทีนี่วัวควายตายล้มและเมื่อยิงธนูถูกศัตรูที่ติด stun และติด anomaly มันจะมอบ Electro Poison ให้มอนอีก สอง ชั้น เอาง่ายๆเลยก็คือ Harumasa จะสามารถฟันได้เพิ่มอีก หนึ่ง ครั้งครับ คือหลังจากมอน stun หรือติด anomaly เนี่ย Harumasa ตอนพุ่งเข้าไปโจมตีเนี่ยมีท่าฟันเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง ท่า แค่นั้น ต่อไปมาดูที่สกิล ulti แน่นอนเป็นสาย ดี พี เอส สกิล ulti นี่เอามา burst มอนแบบเท่ๆโดยเฉพาะได้ความ act ไม่พอเนี่ยยังได้ความแรงเข้ามาอีก act กล้องไปหนึ่งทีหันหลังให้กับกล้องแบบเท่ๆโชว์ท่า Feel the Sun ไปหนึ่งดอกแล้วก็เกิด damage มอนโนอันทะอ๋อกีกูไม่ใช่มึงภาคเฮอะไรวะเนี่ยแดงกูแดงชัวร์ไม่แดงก็เหลืองอะ ulti ตัวละครสาย ดี พี เอส จะใช้ได้ดีก็ต่อเมื่อมอน stun นะ เพราะว่าเวลามอน stun เนี่ย ulti ตัวละครสาย ดี พี เอส ใช้ทีมอนถึงกับพิการทางร่างกายกันเลยทีเดียว สรุปการเล่นแบบสั้นๆ เออไม่น่าสั้นนะตัวละครตัวนี้ ฮะ อะไรสั้นๆนะ โอ้ยมึงก็จะไป way นั้นอย่างเดียวกูจริงจังแล้วเนี่ย <coughs> สรุปการเล่นแบบภาพรวมเลยแล้วกัน การจะรีดประสิทธิภาพ damage ให้ดีที่สุดของ Harumasa จำเป็นจะต้องทำให้มอนนั้นติด stun ก่อน เวลามอนนั้นติด stun แล้วเรานั้นจะอยู่ช่วงสกิลต่อเนื่องใช่ไหม chain ตัวละครตัวอื่นให้ครบหมดก่อนแล้วปิดด้วย Harumasa ออกมาเป็นตัวสุดท้ายเพื่อที่จะทำให้พี่แกนั้นลำในสนาม พอออกมาปุ๊บเราจะมีลูกแก้ว หก ลูกอยู่แล้ว จากการใช้สกิลต่อเนื่อง ให้เรานั้นกดโจมตีปกติแบบค้างรอเลย ยิงปุ๊บแล้วก็เข้าไปฟัน สามสี่ ที พอฟันเสร็จ Harumasa จะกระโดดถอยหลังยิงฮิตที่ ห้า พอยิงฮิตที่ห้า Harumasa ก็จะสามารถเสกลูกแก้วได้อีก หก ลูก แล้วคุณกดชาร์จยิงอีกรอบ แล้วก็เข้าไปฟัน สามสี่ ทีอีกครั้ง พอฟันเสร็จถ้าคุณมีสกิลแบบพิเศษให้คุณกดสกิลค้าง กดสกิลค้างเสร็จจังหวะที่ Harumasa ถอยหลังยืน act ไปแล้วเนี่ยคุณกดโจมตีปกติปุ๊บเขาก็จะเข้าไปฟัน สามสี่ ทีอีกรอบ combo โดยรวมก็จะประมาณนี้ โอ้ยเชียแม่ง combo เป็น tempo เลย แล้วก็กลับไปเล่นตัวละครส stun เพื่อจะทำให้มอนหรือบอสเนี่ย stun อีกรอบแล้วก็ combo เหมือนเดิมวน rotation อย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่แหละ อธิบายพร้อมภาพ slow motion ขนาดนี้แล้วมีใครยังงงอยู่ไหม ถ้ามีก็แสดงว่าไม่ใช่แค่คุณหรอกครับ คนพากย์ก็ยังงงตัวเองเหมือนกัน เอาอีหยังวะ จำ combo เอาไว้แล้วก็ลองเอาไปฝึกดู ตัวละครนี้มันไม่ลิงนะจ๊ะ เอาละจบหัวข้อสกิลและการเล่นไว้เพียงเท่านี้ โอ้ยแม่งโคตรนานเลย เอาละเรากระโดดมาที่หัวข้อแผ่นดิสเลยละกัน พูดถึงช่วงการเล่นมาโคตรจะนานเลยเฮียแม่งตัวละครตัวนี้สกิลการเล่นมันมีอะไรให้พูดหลาย ๆ อย่างเลยจริง ๆ โอ้ยบักเอเลนเยเกอร์หัวข้อสกิลมึงนี่คือสิเยอะคักแท้วะเอามาถึงหัวข้อที่ตัวละครนั้นจะใส่ของอะไรได้บ้าง ขอเริ่มจากแผ่นดิสเลยละกัน พี่แกใส่เซตอะไรได้บ้าง มีอยู่ สอง เซตที่แนะนำถ้าเป็นเซตที่ครอบคลุมไปได้หลายทีมแล้วก็ต้องเซต Woodpecker เพเกอร์ไอสลัดผัก Woodpecker เซตสำหรับตัวละครสาย crit rate ล้นๆ เพราะว่า Harumasa เป็นตัวละครที่มี buff crit rate ให้กับตัวเองอีก ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซตนี้เวลาผู้ใช้โจมตีติด critical จะทำให้ผู้สวมใส่นั้นมี Attack เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ อยากให้ Harumasa ไปกับตัวละครสาย stun หรือสาย Anomaly ตัวอื่นๆแล้วก็ใช้เซตนี้จะทำให้พี่แกนั้นไปได้หลายทีมมากกว่า อีกเซตหนึ่งที่ดีไม่แพ้กัน แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดตรงที่พี่แกจะต้องไปกับทีมตัวละครธาตุไฟฟ้า นั่นก็คือเซตสี่ไฟฟ้า Thunder Metal ใส่ สอง ชิ้นความเสียหายธาตุไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนความสามารถ สี่ ชิ้นเป็นอะไรที่ง่ายมาก มอนที่อยู่ในสนามหากติดสถานะช็อตไฟฟ้า จะทำให้ Attack ของผู้สวมใส่นั้นเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มอนติดช็อตปุ๊บ Harumasa เสริมพลัง power up ทันที แต่ว่าใส่เซตนี้ Harumasa จำเป็นจะต้องไปกับทีมไฟฟ้าล้วนนะ เพื่อที่จะทำให้แปะเกจไฟฟ้าได้ไวขึ้น คือถ้าใส่เซตนี้แล้วเอาพี่แกไปเป็นตัวละครแปะไฟฟ้าเดียวๆแล้วก็โอ้โหแห้งสนิทกว่าจะช็อตไฟฟ้าเพื่อที่จะได้ Attack จาก สี่ เซตนี้แล้วก็ Harumasa กูเหี่ยวพอดี ส่วน สอง ชิ้นก็เหมือนเดิมขึ้นอยู่กับท่านแล้วล่ะครับว่าคุณใส่ สี่ เซตอะไรก่อน ถ้าคุณใส่ สี่ Woodpecker สอง ชิ้นก็ควรจะใส่ สอง ไฟฟ้า หรือถ้าคุณใส่ สี่ ไฟฟ้าอยู่ สอง ชิ้นก็ควรจะเป็น สอง Woodpecker รู้สึกคันปากอยากเรียกพาร์เกอร์ว่ะ ส่วนถ้าคุณอยากแหวก สอง ชิ้นใส่ สอง Attack หรือ สอง ฟื้นฟูแล้วก็ใส่ได้ถ้าเกิดคุณมั่นใจ cri rate ของตัวเองนะ ถ้าคิดว่า cri rate ของคุณมันล้นมากแล้วแล้วก็ไปหาใส่ สอง อย่างอื่นได้เลย เช่น สอง Attack สอง ฟื้นฟู หรือไม่ก็ สอง cri dam ไป แล้วแต่พวกท่านแล้วล่ะครับ ส่วนออฟหลักบิวสไตล์ ดี พี เอส ช่อง หก สาย ดี พี เอส ยังไงก็ต้องเป็น Attack เป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก Attack ยกเว้นคุณอินดี้มากพออยากจะใส่ช่องหลักเป็นช่องอื่น <laughs> ช่อง ห้า ก็ต้องเป็นโบนัสไฟฟ้า และช่อง สี่ cri rate หรือ cri damage ก็แล้วแต่ท่าน คุณรู้สึกขาดแคลนอันไหนคุณก็ใส่อันนั้นไป บิวแบบตัวละครสาย ดี พี เอส ธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละ มันคงไม่มีใครอินดี้อยากใส่ออฟหลักเป็นช่อง def เป็นช่อง เอช พี หรอก <laughs> ยกเว้นว่าคนจะใส่เพื่อมาแกงตัวละครนี้โดยเฉพาะมันมีอะไรน่าแกงวะไอหมอนี่ พูดไปงั้นแหละไม่มีใครเขาทำกันหรอก <laughs> เคกูกระโดดข้ามไปที่หัวข้ออาวุธหรือ W-Engin กันได้เลยเพราะกูรีบกระโดดแม่งก็ยังคงพูดเหมือนเดิมอาวุธประจำตัวนั้นเหมาะสำหรับเจ้าของอยู่แล้วสวัสดีซูซี่ด้วยครับผมต้องทักทายเจ้าของร้านเสมอ แน่นอนว่าอาวุธประจำตัวนั้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาแปลกๆไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเออเออลืมเปลี่ยนหมวดหมู่มันต้องคาร์ดโจมตีรุนแรงสิวะเอาใหม่ๆคัดคัดคัดเออลูกพี่ช่วยตัดช่วงนี้ออกไปหน่อยนะ <laughs> อาวุธประจำตัวกระปุกใส่ยาเอามึงใกล้ตายแล้วเหรอวะยังยังยังเขาแค่ป่วยเฉยๆยังไม่ถึงขั้นขีดไม่ทันไรจะแช่งให้ตายซะละเดี๋ยวแม่ยก Harumasa จะมาลุมกระทืบกูความสามารถของอาวุธชิ้นนี้ผู้ใช้จะมี cri rate เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าพุ่งโจมตีของ Harumasa จะสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีกรอบเมื่อตัวละครใดก็ตามในทีมทำให้มอนนั้นติด Anomaly หรือติด stun ผู้ใช้จะมี cri rate เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยสลัดเป็ด cri จะล้นไปไหนวะมีอาวุธประจำตัวคุณไม่ต้องห่วง cri rate หรอกครับแม่งโคตรจะล้นส่วนถ้าใครไม่มีอาวุธประจำตัวคุณเกิดปัญหาเออพี่ผมหลุด rate อะพี่มีอาวุธชิ้นไหนใส่ทดแทนได้บ้างอะหลังๆนี่มึงโผล่มาบ่อยเนาะค่าจ้างมันเยอะดีอะพี่ แรงค์ S ของทดแทนที่จะแนะนำนั่นก็คืออาวุธประจำตัวของ Zhu Yuan ไอ้นี่ก็ของดีไม่แพ้กันถ้าเกิดคุณมีก็แบ่งๆกันใช้เอาอาวุธของ Zhu Yuan เนี่ยตัวละคร ดี พี เอส เกือบทุกตัวใส่ได้ดีไม่แพ้อาวุธประจำตัวของเจ้าของส่วนของหลุด rate อย่างแม่นาง สิบเอ็ด Eleven พูดเอาซะไม่น่าใช้เลยใช้ได้ครับผมใช้ได้ Attack แบบ ล้นๆไอ้นี่ก็ครอบคลุมดีใครที่ไม่มีอาวุธประจำตัวนะโอ้ยพี่ผมไม่มี rank S สักชิ้นเลยมี rank A แทนได้ไหมอะมึงแม่งเรื่องมากว่ะผมเป็นตัวแทนคนดูที่ไม่มีส้นตึกอะไรเลยนะครับพี่อ่ะอ่ะถ้าเป็นคนงบน้อยมีแค่ rank A ที่ใส่ได้แล้วก็มีชิ้นหนึ่งที่ใส่ได้ดีเพิ่งจะมาสดๆร้อนๆเลยอาวุธ rank A ที่มาจากกิจกรรมล่าสุดไอ้นี่เลยมาคาโต้ดีไซน์อาวุธ rank A ใหม่ล่าสุด rank A ชิ้นแรกที่ออฟหลักเป็น cri rate ของฟรีที่ออฟหลักเป็น cri rate โอ้โหกราบขอบพระคุณ ในที่สุดเวลาบิวตัวละคร ดี พี เอส มีอาวุธชิ้นนี้จะได้ทำ cri rate ง่ายสักทีพออาวุธ rank A ที่เหลือเนี่ยมันเน้น attack อย่างเดียวบิว stat cri rate ยากชิบหาย พออาวุธกิจกรรมชิ้นนี้มาเนี่ยสายฟรีถึงกับ very good เอ่อไม่นับ บี พี นะ บี พี นี่มันจัดอยู่ในหมวดหมู่สายเติมไม่ใช่สายฟรีพูดถึงปุ๊บสำหรับคนที่เติม บี พี แล้วเลือกอาวุธชิ้นนี้มาแล้วก็ของดีพอๆกับอาวุธกิจกรรมนี่แหละใครที่เติมมาแล้วนี่ไม่ต้องเสียใจครับผมมันใส่ได้ส่วน rank A ที่เหลือสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมไม่ทันในอนาคตอย่าง Starlight Knight หรือว่าของประจำตัวอันต้นเนี่ยก็ใส่แก้ขัดไปก่อนได้ย้ำว่าแก้ขัดแต่ถ้าใครทันกิจกรรมได้อาวุธชิ้นนี้มาแล้วก็ยินดีด้วยครับคุณได้ของดีมาแต่พี่คะดิฉันอยากได้อาวุธประจำตัวค่ะหล่อนก็ไปเติมสิครับมาบอกอะไรข้าพเจ้าอ่ะร้านเติมเกมราคาถูกร้านหนึ่งที่เคยแนะนำไปแล้วอ่ะ Power Pay เติมเกมราคาถูกถูกกว่าราคาในเกมจริงๆอยากได้ก็มีทางเดียวก็ไปหาเติมซะหล่อน
เย้เฮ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 ้
ต่อไป CINIMA แต่ละ M ของ Harumasa นั้นมันทำอะไรได้บ้างสำหรับคนอยากปลดเพราะอวยระดับไม่ยกกูขอไม่ยาวมากเพราะกูขี้เกียจอ่านเริ่ม M แรกเลยคือ เอ็ม หนึ่ง อืมเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยแล้วกันพอผมลิงจากเดิมที่เวลา Harumasa เก็บ stack ลูกแก้วไฟฟ้าเนี่ยเขาจะพุ่งเข้าไปฟันสี่ทีใช่ไหมแต่ถ้ามี เอ็ม หนึ่ง stack ที่ได้จากการเก็บลูกแก้วไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นหมายความว่า Harumasa เนี่ยจะสามารถพุ่งเข้าไปฟันได้ถึงเจ็ดฮิตด้วยกันมีท่าฟันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากฟันสี่ครั้งกลายเป็นเจ็ดครั้งโอ้โหคิริโตะสถิตล่างส่วน เอ็ม สอง อันนี้เข้าใจง่ายขึ้นมาหน่อยฮ่าดีหลังจากที่ Harumasa นั้นใช้สกิล ulti หรือสกิลต่อเนื่องเขาจะได้รับ buff มาอันนึง buff นี้มีเฉพาะ เอ็ม สอง ของ Harumasa เท่านั้นพอใช้สกิล ulti หรือสกิลต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยถ้าพุ่งฟันของ Harumasa นั้นจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหสลัดฮารุพุ่งเข้าไปฟันทีมอนนึกว่าโดน Harumasa jump scare รู้ตัวอีกทีมอนก็ไปอเวจีซะแล้วและก็ เอ็ม สาม ตัวคนสกิลเพิ่มขึ้นและ เอ็ม สี่ เวลาพุ่งเข้าไปฟันเนี่ยเราจะได้ค่าเดซิเบลหรือก็คือแต้ม ulti นั่นแหละเพิ่มขึ้นสามสิบแต้มและเมื่อใช้สกิล ulti จะสามารถเสกลูกแก้วไฟฟ้าออกมาได้ปกติ ulti นี่คือจะยิงเท่ๆเฉยๆใช่ไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอมี เอ็ม สี่ เนี่ยพอยิง ulti ปุ๊บมันจะเสกลูกแก้วไฟฟ้าทั้งหมดในสนามเลยต่อไปก็ เอ็ม ห้า ตัวคนสกิลเพิ่มขึ้นและ เอ็ม หก สุดท้ายสำหรับพวกสายแม่ยกทั้งหลายแหล่เพื่อฮารุไปให้สุดทาง เอ็ม หก ของ Harumasa เนี่ยจะทำให้ damage จากลูกแก้วไฟฟ้าเวลา Harumasa ชาร์จยิงออกไปถูกมอนที่ติด stun หรือติดสถานะ anomaly ยิง trigger เข้าไปแล้วเนี่ยพี่แกจะเพิกเฉยค่าต้านทานไฟฟ้า มอนที่ต้านทานไฟฟ้าโดน damage ช็อตนี้ไม่ติดเลขสีขาวอย่างแน่นอนมอนต้านทานไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ส่งผลกับพี่แกหรอกสุดยอด ยังไม่พอเวลาเรารวบลูกแก้วไฟฟ้า หรือก็คือชาร์จยิง ชาร์จรวบเข้าไปหาศัตรูตัวเดียวกันเนี่ยมันจะมี damage ก้อนเบิ่มเบิ่มก้อนใหญ่ๆระเบิดออกมาจะสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack โอ้โห หัวดอกของธนูนี่มันติดระเบิดไว้หรือไงวะ ชาร์จยิงปุ๊บระเบิดไฟฟ้าออกมามอนเละเป็นขี้สมแล้วที่มันเป็น เอ็ม หก พลังระดับพีเสดิร์ดหัวข้อสุดท้ายของเราในวันนี้เลยนั่นก็คือทีม พี่แกอยากอยู่ทีมไหนอะไรได้บ้างหล่อขนาดนี้สาย sup ผู้หญิงทุกคนยังไงก็ต้องหลงอยู่แล้วเออทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยวะขอทีม basic basic สำหรับ Harumasa ก่อนเลยนั่นก็คือทีม mono ไฟฟ้า และเช่นเดิมผมไม่มีตัวละครตัวไหนผมก็เอารูปแปะแม่งอย่างนี้แหละทีมนี้เป็นทีมที่ดีที่สุดสำหรับพี่แกแล้วล่ะและแน่นอนมันจะขาดตัวละครสาย stun ไม่ได้เพราะ passive หลักของพี่แกเนี่ยจำเป็นจะต้องไปกับตัวละครสาย stun หรือสาย anomaly เป็นหลักเพื่อที่จะใช้ความสามารถ passive หลักของตัวเองได้พี่แกจำเป็นจะต้องไปกับสองตำแหน่งนี้ตำแหน่งไหนก็ได้เท่านั้นบวกกับ Harumasa เนี่ยมันจะโคตรพ่อโคตรแม่ god ตอนมอน stun รุ่นพี่ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับพี่แกเป็นสาย stun ที่เพิ่มตัวคูณ damage ตอนมอน stun ได้นิดหน่อยเออไม่น่านิดนะแม่งเยอะเลยส่วนลีน่าเอามาเพิ่ม pen ratio ล้วนๆหรือก็คือค่าเจาะเกราะออกมาท่องคาถาไล่เวทสายฟ้าก็ได้ค่า pen ratio ไปฟรีๆแล้วแถมทีมนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ใส่แผ่นดิสสี่ไฟฟ้าเลยไฟฟ้าล้วนขนาดนี้ถ้ายังแปะเกตธาตุไฟฟ้าไม่ทันอีกเนี่ยกูไม่รู้ว่ากูจะพูดยังไงแล้วอะไฟฟ้าอีกคนนึงถ้าใครอยากจะเล่นแม่นางท่าดีทุกท่วงท่าคนนี้สามารถเอายานางิมาไล่ลำช่วงตอนมอนยังไม่ stun ได้นะไอพวกสาย anomaly เก๋พวกนี้เนี่ยแม่งเก่งกับมอนตอน stun ยันไม่ stun เลยระหว่างที่มอนนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่เนี่ยเอายานางิมาไล่ลำ burst มอนตอนไม่ stun ก่อนพอถึงช่วงตอนมอน stun เนี่ยค่อยเอา Harumasa มาไล่ลำยาวๆได้เลยอ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นทีมธาตุอื่นที่มันไม่ใช่ธาตุไฟฟ้าแล้วก็มีทีมไหนบ้างทีม Son of Calydon อย่าง Caesar แล้วก็ Burnice Burnice เนี่ยขึ้นชื่อตัวละครทำ damage นอกสนามสุดเทพสุดตึงก็สามารถเอามาเล่นคู่กับ Harumasa ได้ส่วน Caesar ก็เป็นเอ่ออภิมหา Zhongli แห่ง Zenless Zone Zero ลายนี้ไม่ต้องพูดมากครับไปกับทีมอะไรก็อร่อยสมแล้วที่เป็น main อันดับสองของผมเนี่ย หัวเราะอะไรของมึงอ่ะส่วนทีมสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็ต้องสองคู่หูคู่ฮาอย่างแอมบี้แล้วก็นิโคคือไอ้สองคนนี้เนี่ยเกือบจะไปได้กับทุกตัวละครที่เป็นตัวละคร ดี พี เอส เลยใครสายงบน้อยหรือเป็นผู้เล่นใหม่หรืออยาก challenge ตัวเองใช้สองตัวละครเป็น rank A หนีไม่พ้นสองคู่หูคู่ฮาคู่นี้หรอกครับถึงจะไม่ใช่ทีมที่ไปแล้ว perfect อะไรมากขนาดนั้นแต่มันเล่นได้ครับผมหลักๆทีมก็จะประมาณนี้แล้วกันไม่เยอะมากและนี่ก็คือรีวิวสั้นๆสไตล์เก่าๆแบบ Katsu มึงจะพูดเร็วทำหอกอะไรวะหากคุณผู้ชมหลงทางเผอิญมาเห็นคลิปนี้และเห็นความปัญญาอ่อนของข้าพเจ้าและชอบใจกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับเอาพี่พี่ยังไม่ตายเหรอว่าลงช้าชิบหายเลยคลิปอ่ะกูยังไม่ตายกูยังลงอยู่แต่มันเป็นคอนเซปต์กูไปแล้วลงช้าดีกว่าไม่ลงแล้ววะ คือคลิป Harumasa มันมันเจ๋งครับที่คุณเห็นในคลิปตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปตรงนี้เนี่ยมันมีบางช่วงที่ผมพากย์แล้วเสียงมันหายไม่สามารถใช้เสียงที่พากย์ได้ แล้วแม่งหายเยอะซะด้วยดิตั้งแต่ทำมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน แล้วพากย์แบบบางอันก็พากย์ทับบางอันก็พากย์แบบเอาไปใส่ใหม่อีกบวกกับบางช่วงเนี่ยผมก็เลือกที่จะอัดใหม่ด้วยโอ้เหนื่อยแต่ช่างมันถือว่าผ่านไปเลยแล้วกันอย่างน้อยก็มาดีกว่าหายสาบสูญนึกว่าพี่ตายแล้วพี่ผมเกิดจะไปงานศพพี่แล้วเนี่ยมึงก็เวอร์เกินไปมึงใครเนี่ยอ่าโอเคขอพูดรีวิวรวมๆสั้นๆให้ฟังเลยแล้วกันสำหรับตัวละคร Harumasa เนี่ยก็พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าเป็นตัวละครที่มันเล่นไม่ง่ายมันมีการกด skill เป็น combo ของมันเองและ mechanic gameplay ส่วนตัวสำหรับผมผมให้เป็นตัวละครที่ gameplay เนี่ยสนุกที่สุดณตอนนี้เลยเป็นตัวที่เล่นยากแต่สนุกสุดๆเลยถือว่าผิดคาดไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะชอบสไตล์ gameplay ของพี่แกขนาดนี้ตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องฝึกสักพักหนึ่งคุณลองไปฝึกแล้วพอเล่นเป็นแล้วเนี่ยตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ตีโคตรจะสนุกและโคตรมันเลยโอเคเอาประมาณนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันผมยังมีโปรเจกต์บางอันที่ยังไม่ทำคือช้าก็ช้าเถอะกูไม่สนแล้วกูอยากทำเฉยๆถ้าเกิดมีคนชอบความปัญญาอ่อนของข้าพเจ้าแล้วก็ผมก็จะมีไฟในการปั่นคลิปไปเรื่อยๆนี่แหละคือทำตลอดนะแต่ว่าผมเป็นสล็อตเฉยๆแหละ <laughs> มันน่าภูมิใจไหมเนี่ยผมยังอยู่ครับผมยังทำเรื่อยๆผมยังไม่หายสาบสูญไปเพียงแต่ว่าไอ้หมอนี่มันเป็นสล็อตเกินไปหน่อยโอเคขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ああ、まったく見くびられたもんだ。